มามา สวัสดีครับอยู่กับผมแอดมินบอลนะครับวันนี้มุมกล้องแปลกๆหน่อยเด้อ วันนี้จะพามาดูเอ่อ หมวกกันน็อกเข้าเข้าใหม่นะครับจริงๆมันเป็นหมวกกันน็อกโมเดลเก่าแล้วล่ะ ตัวนี้จะเป็น NOLAN นะครับ เอ็น เจ็ดสิบ เอ่อขีดสองแต่เป็นรุ่น จี ที นะครับไม่ใช่รุ่น X นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมหาอะไรเงี้ยตรงนี้ออกก่อน อึ๊บจะละ โอเค มา ตัวนี้ครับเป็นหมวก ทรงเอ่อจะเรียกคำว่า มันเป็นเต็มใบก็ได้เป็นเต็มใบก็แค่เอาเอาคางมาใส่นะครับตัวนี้เป็นหมวกน็อกถอดคาง นะครับนี่ ถอดคางใส่คางคืนได้นะครับแล้วก็ เป็นหมวกเต็มใบละจริงๆตัวนี้จะมีพลิกจะมีพลิกใส่ด้วยเดี๋ยวผมให้ดูพลิก นี่นะครับตัวพีคเขาจะเป็นอย่างนี้นี่ พีคเขาจะเป็นอย่างนี้เขาจะมีพีคด้านบนนะครับ ก็คือเราสามารถเอา goggle มาใส่ได้นะฮะ นี่ ตัวนี้นะครับจะคล้ายๆตัว เอ่อ ตัวขีดไอขีดไออะไรนะ เอ็น เจ็ดสิบ เอ็น เจ็ดสิบ ตัว X นะฮะจะมีขีดสอง เป็นตัว X อยู่ที่เป็นตัวลิง มันจะคล้ายๆกันเลยหลายๆอย่างจะคล้ายๆกัน ตัวนี้แค่จะมีตัวเกี่ยวกับพวกเรื่องเปลี่ยนเปลี่ยนชิวนะครับเปลี่ยน เปลี่ยนชิวถอดออกมาชิวเขาจะยาวขึ้นนะครับถ้าเป็นตัว เป็นตัว X มันจะชิวไม่ยาวขนาดนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้ชิวเขาจะค่อนข้างยาวแล้วก็ตัวชิวเขาก็จะมี เอ่อช่องเอ่อการระบายระบายฝ้านะครับที่อยู่ตรง ชิวเลย นะครับตรงนี้นี่ นี่ฮะ อยู่ตรงชิวเลย ก็ตัวนี้นะครับของแถมที่ให้มาก็จะให้เป็นแบบนี้เลยครับตามนี้เลย นี่นะฮะ จะมีฝาครอบนะครับฝาครอบตัว ล็อกชิวตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็จะมีที่อุดนะครับอุดตัวนี้ อุดตัวปิดคางนะครับ ก็มาเดี๋ยวผมจะ พามาดูนะครับว่าตัวนี้สามารถเปลี่ยน ได้กี่แบบนะครับจะมีตามนี้เลยนะฮะ นี่ครับจะมีหกแบบนะฮะ พามาดูแบบแรกแบบแรกคือแบบนี้เลยนะครับ นี่ มีแว่นในตัวด้วย ระบบแว่นนะครับตัวนี้เป็นระบบแว่นเอ่อ แบบสปริงนะครับนี่กด แล้วก็เรื่องชิลนะครับตัวนี้เป็นชิลโพลีนะครับโพลีคาร์บอเนต ให้ให้ตัวยืดหยุ่นได้นะครับตัวนี้ อ่ะมาดูแบบที่สองกันเลยนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะใส่ชิลเข้าไปปุ๊บ นี่ นี่นะครับ นี่คือแบบที่สองนะครับ จะไปคล้ายๆพวก ครึ่งใบนะครับ ครึ่งใบที่ชิวยาวๆหน่อยนะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้เลย นี่ เราเปิดแว่นได้นะฮะ และแบบที่สามนะครับ เย้ย นี่เราถ่ายกันหน้าร้านเลยนะฮะ อันนี้คือแบบที่สามนะครับ แบบที่สามคือแบบใส่ข้าง แบบนี้ ฮึบ นี่ แบบนี้เลยนะฮะ แต่ตัวนี้จริงๆเราสามารถนำมาปิดได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวครอบ เราจะใส่แบบนี้นะครับ ก็คือวางในลักษณะเฉียงแบบนี้นะฮะ อ่า ปุ๊บมันจะลงมา แล้วเราดันลง ปุ๊บ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ อ้าว เดี๋ยวปิดข้างเหรอ นี่นะ นี่ นี่ แบบนี้นะฮะ แล้วเราก็ดันลงมา มันจะเป็นแก๊กแรกนะครับ แล้วก็แก๊กที่สอง นี่ ดูนะฮะ อึ๊บ อึ๊บ นี่ เรียบร้อยครับ แบบที่สามนะครับ ก็จะเป็นเหมือน เอ่อ เต็มใบที่ไม่มีชิวนะครับ แต่จะเป็นเหมือนทรงพวก บิโมล่า ไอ เอ็กซ์ ร้อยนะครับ นี่นะฮะ คล้ายๆกันเลยนะฮะ นี่ โอเค แบบต่อมา แบบต่อมานะครับ อึ๊บ ถอดออกก่อน แบบต่อมาคือ แบบมีพีคนะครับ แบบนี้นะครับ คือ แบบนี้เลย นี่นะฮะ แบบมีพีคนะครับ คือแบบที่สี่ นะฮะ กับแบบที่ห้าคือแบบถอดพีคนะครับ นี่ จะคล้ายหมวกกันน็อกเทลนะฮะ ที่ใส่กระโดดไปกระโดดมานะครับ ตาม เอ่อ การแข่งขันนะครับ ที่เคยเห็นกันนะฮะ แล้วก็แบบที่ห้าคือแบบมีพีคนะครับ แล้วก็ใส่ตัว visor นะฮะ ก็จะเป็นแบบที่หกนะครับ แบบนั้น ก็รีวิวกันแบบเรียวๆเลยนะครับ นี่นะฮะ ก็ตอนนี้เรามีทั้งหมดนะฮะ เอ่อ สามสีนะครับ อ่ะ จะมีสีนี้ สีขาวนะครับ แล้วก็จะมีสีที่ เป็นเหมือนสีไทเทเนียมนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็จะมีตัวสีเหลืองตัวนั้นนะครับ อีกตัวหนึ่ง ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับกับเจ้าตัวนะครับ เอ็น เจ็ดสิบ ขีดสองนะครับ จี ที นะครับ ตัวนี้เรามี สามใบเท่านั้นนะฮะ บอกเลยว่าใครที่อยากได้นะครับ สามารถเข้ามาที่ร้าน Fasttrack ได้เลยนะครับ ตอนนี้เรา มีนะครับ ถ้าใครอยากสนได้อยากได้ตัวไหนสนใจตัวไหนเราสามารถสั่งให้ได้นะครับ นี่ ราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จัดโปรอยู่ด้วยเหลืออยู่สี่พัน ห้าพันกว่าบาทเองนะฮะ ใครที่ขับแรมนะครับ ขับเวสป้า สกูตเตอร์อะไรนี่ครับ ผมบอกเลยว่า work มากๆนะครับ ตัวนี้สามารถถอดซักใส่ ถอดซักได้นะครับ ใส่เออใส่บลูทูธได้นะครับ ตัวนี้ นี่ผมถอดดู ปึ๊บเดี๋ยวผมไปวางก่อนแป๊บนึงนะฮะ นี่นะฮะ นี่ ฮึบ นี่ ก็คือมันจะเป็นนวมชิ้นเดียวกันหมดเลยนะครับ ชิ้นเดียวออกมาเป็นยวงเลยนะฮะ ผมไม่ค่อยอยากแกะเท่าไหร่พอดีแหละมันจะใส่เข้าไปยาก นะครับ ตัวนี้สามารถถอดซักนวมได้เนาะ ตัวนี้สามารถรองรับบลูทูธได้นะครับ แล้วก็เป็นรองรับของตัว N-COM นะครับ ตัวบลูทูธของ N-COM นะ นี่ Make in Italy นะครับ แท้ๆเลย โอเค ยังไงผมฝากไว้ด้วยนะครับ กับเจ้าตัว NOLAN นะครับ เอ็น เจ็ดสิบ นะครับ ขีดสอง จี ที ตัวนี้ มีอยู่สามใบนะครับ ถ้าใครอยากได้สามารถมาได้ที่ร้าน Fasttrack เนาะ ตัวนี้มุมกล้องอาจจะแปลกนิดนึงนะครับ พอดีวันนี้อยากลองมุมกล้องใหม่ๆเนาะ ก็ไปละ บ๊ายบายทุกคนนี่